นะครับ เตยปอดา หรือว่าเตยทะเลครับพี่น้อง พี่น้องยังไหมครับ โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับ บางคนเรียกว่าลำเจียกนะครับ หรือบางคนเรียกว่าสับปะรดทะเลนะ อีลองทดลอง ลองกินให้แล เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่ากินได้จริงหรือว่ากินไม่ได้ มีดึงลูกเตยทะเลลงมาพี่น้องนะครับ พาลบไป เป็นอันว่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาแลกันครับว่าอีทำพรือ นี่ผมแกะเห็นว่าท่าไหนนี่ ก็ลงเลยพี่น้อง ลูกมันกินเหมือนเม็ดแอลมอนด์ ลองเลยพี่น้อง เนี่ย เป็นเหมือน มันๆ คล้ายๆ เนื้อพร้าวพี่น้อง กินใช้ได้ ลองเลย